สวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นรุ่นตัว Limited ของทางแบรนด์ OceanX นะครับผมที่เพิ่งออกมาได้เมื่อไม่ถึงอาทิตย์นะครับผมก็รุ่นนี้แนะนำเลยนะครับ ให้ลองดูกันเพราะว่าเป็นรุ่นที่ทำออกมาค่อนข้างที่จะ คุ้มราคามากๆแล้วก็เป็นหน้าตาแบบที่OceanX ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคือรุ่นอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เปิดตัวมาทั้งหมด 2 รุ่นนะครับผมของตระกูลซีรีส์นี้นะครับ กล่องเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นกล่องหนัง อยู่ด้านในด้านนอกจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับ สีน้ำเงินเข้มเนวี่ ผมวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้เหลือแต่ตัวกล่องนี้เป็นกล่องหนังนะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยออกมาได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเองนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับกลไกแบบใหม่ด้วยของทาง OceanX นะครับ เรามาดูกันเดี๋ยว เก็บกล่องนิดนึงนะครับผม ก็นี่ครับผมนี่คือ 2 รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นมาใหม่ครับ นี่ อยู่ในตระกูล 1,000 เมตรทั้งคู่นะครับ ผมมี 2 สีนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาให้ดูทีละตัวนะครับ รหัสเดี๋ยวผมเปิดให้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับ ผมที่หน้าจอเวลารีวิวแล้ว ตัวนี้ก็คือรหัสแป๊บนึงนะครับผม SMS เดี๋ยวนึงนะครับ SMS 1011S นะครับผมก็คือตัวนี้ หน้าตาไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังแต่ละตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสี Yellow Gold แบบนี้ครับ นะครับ เอาหมอนมาก่อน รหัสตัวนี้ก็คือรหัส SMS 1001S นะครับผมต่างกันนิดนึง1011 ก็คือตัวนี้ 1001 ก็คือตัวนี้นะครับผม มาดูกันนะครับผมเคสตัวนี้เนี่ยอยู่ในซีรีส์นะครับผมหลายๆคนจะสังเกตเห็น เจ้าตัวนี้บ่อยแล้วนะครับผมก็คือเคสทรง 1,000 เมตรของทาง OceanX นะครับผม Shark Master 1000 คือตัวเคสที่สามารถกันน้ำได้ 1,000 เมตร มาในทรงของรูปแบบของ Deep Sea Homage นะครับตามที่เราเห็นก็คือเป็นทรงของคล้ายๆกับ Rolex Deep Sea นะครับผมเอามาทำเป็นตัวเรือนรุ่นนี้ นะครับมีปุ่ม Helium Escape Valve เป็น Automatic Release นะครับฝาหลังหนานะครับผมตัวเรือน 44 มิลความกว้างตรงนี้นะครับมาพร้อมกับกระจก sapphire นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเป็นมะยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับผมนี่ครับสายเหล็ก นี่คือเคสพื้นฐานก็คือตัวเคสตัว Shark Master 1000 หรือตัวกันน้ำ1,000 เมตรของทาง OceanX นะครับจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือหน้าปัดนะครับผมถ้าเราสังเกตเห็นดีๆนะครับหน้าปัดตัวนี้จะเป็นแบบ skeleton นะครับผมหรือว่าเป็นแบบโครงกระดูก ก็ใช้เรียกนาฬิกาที่สามารถที่จะมองผ่านไปเห็นกลไกภายในจากฝั่งด้านหน้าได้นะครับผมเรียกว่า skeleton นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย marker ต่างๆนะครับก็เป็นตัว marker ที่อยู่บนกระจกหมดเลยนี่นะครับอยู่ด้านในกระจกนะครับ เราสังเกตเห็น OceanX Shark Master 1000 นี่นะครับอยู่ที่กระจก นี่นะครับผมแล้วก็คำว่า Skeleton ก็อยู่บนกระจกนะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องแบบใหม่ล่าสุดนะครับ NS70 นะครับเป็นรหัสของทางไซโก้ผลิตจากบริษัทไซโก้นะครับ NS70 ซึ่งจะเป็นตัวเครื่องที่โชว์กลไกจากด้านหน้านะครับผมหรือที่เรียกว่า skeleton นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยของทาง OceanX เนี่ยก็เอาตัว เขาเรียกว่าหน้าปัดเนี่ยทำให้เห็นทะลุนะครับผมเห็นเป็นโครงสร้างนะครับเป็นสีดำๆถ้าเราสังเกตเห็นได้ดีนะครับผมตัวหน้าปัดที่เป็นตัวชั้นสีดำๆเนี่ยมันจะมีลายขัดอยู่นะครับสวยงามเวลาโดนแสงนะครับผมให้ดู เป็นลายขัดแนวตั้งนะครับผมเราจะเห็นเป็นเส้นเวลาโดนกระทบกับแสงนะครับผม เอาเครื่อง NS70 นะครับผมความถี่ 21,500 รอบนะครับเหมือนกับพวก NS35 ตระกูลนี้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะขึ้นลานมือได้นะครับเป็นมะยมแบบขันเกลียวจังหวะแรกเนี่ยหมุนขึ้นได้นี่ครับผมเป็นการขึ้นลานมือนะครับเวลาเครื่องทำงานเราก็จะดูได้ที่ทั้งที่ตัวเข็มวินาทีตรงนี้แล้วก็จักรที่หมุนตรงนี้นะครับผมนี่ครับสีทองทองนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะลงตัวมากเลยนะครับผมพรายน้ำก็อยู่ที่ขอบหน้าปัดตรงนี้นะครับนี่ครับแล้วก็ bezel ตัวนี้เป็น bezel เซรามิกลงพรายน้ำไปด้วยเวลาเข้าที่มืดจะเป็นสีฟ้านะครับผมเวลาตั้งเวลานะครับนี่ครับเข็มวินาทีหยุดเดินนะครับผมตัวนี้จะไม่มีวันที่ นะครับเราตั้งได้ครับแบบนี้ครับนี่ครับกดกลับเข้าไปเครื่องทำงานเหมือนเดิม นี่ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่น่าสนใจเพราะว่าทรงเนี้ยปกติของทาง OceanX หรือว่าแบรนด์ microbrand เนี่ยจะไม่ค่อยได้ทำเคสที่มันเป็น skeleton แบบนี้นะครับผมก็คือการโชว์เครื่องหน้าตาแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นได้ใช้กัน นะครับแล้วก็อยู่ในเคส 44 มิลเดี๋ยวลองทาบให้ดูนะครับมีให้เลือก 2 แบบตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเรือน stainless steel 316L ขนาด 44 มิลนะครับก็ไซส์แบบเต็มๆข้อนิดนึงใส่แบบ skeleton เนี่ยต้องใส่ใหญ่ๆนิดนึงเวลาใส่แล้วมันจะได้ดูสวยนะครับนี่ครับขึ้นข้อมากๆมันก็จะเป็นโทนที่แบบว่าสีเงินสีดำแล้วก็มีสีทองเห็นได้ชัดนะครับอยู่ตรง9นาฬิกาซึ่งเป็นตัวจักรที่ใช้ในการทำงานนะครับผมเข็มวินาทีเซตเข็มเป็นเซตเข็มเบนซ์ แล้วก็เป็นสีเงินครับสวยงามครับทรงตัวนี้แนะนำเลยเป็นตัว limited ด้วยนะครับผมถ้าผมจะไม่ผิด175เรือนหรือ100เรือนประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สีเงินก็สวยครับเป็นมันจะมาพร้อมกับสายเหล็กบานพับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือตัว skeleton ตัวแรกนะครับผมซึ่งเป็นตัวเรือน stainless steel ล้วน แล้วก็หน้าปัดดำแล้วก็ bezel ดำนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือตัวเรือนที่เป็นสี rose gold แบบนี้ครับใครต้องการความหรูสปอร์ตหน่อยนึงนะครับผมก็แนะนำตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวที่ได้สายยางแบบ N-Link นะครับบางคนเบื่อสายเหล็กแบบนี้นะครับก็ตัว rose gold มาพร้อมกับสาย N-Link แบบนี้สายยาง N-Link ก็คือชิดกับตัวเรือนเข้ารูปกับตัวเรือนเลยนะครับใส่แล้วมันจะดูสปอร์ตกว่าปกตินะครับผมเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนี่ เข้าครับเป็น 2 ตัวที่ออกแบบมาได้สวยทั้งคู่นะครับผมก็เหมือนกันนะครับหน้าปัดของตัว Rose Gold เนี่ยมันจะมาพร้อมกับหน้าปัดที่เป็น skeleton สีดำแล้วก็ขัดลายแนวตั้งเนี่ยผมมุมนี้จะเห็นลายขัดนะครับผมแล้วก็เซตเข็มจะเป็นเซตเข็มสีเดียวตัวเรือนก็คือเป็น สี rose gold พร้อมกับ ring helium escape valve นะครับก็เข้ากันนะครับผมที่อยู่รอบๆตรงนี้ ring อันนี้อยู่บนหน้าปัดนะครับผมก็เป็นสีเดียวตัวเรือนก็คือเป็นสี rose gold แบบนี้ครับมีตาของทาง OceanX อยู่ตรงนี้นะครับนี่ที่เม็ดมะยม อย่างงานค่อนข้างเนี้ยบอยู่แล้วครับถ้าใครเคยซื้อตัว rose gold ของทาง OceanX ไปนะครับผม ก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับ bezel สีดำเหมือนกันนะครับหมุนได้หมดเลยนะครับนี่นะครับผม120 คลิกนะครับผมทั้ง2ตัวเลยตัวเรือน steel ก็เป็น120 คลิกเหมือนกันครับมีพรายน้ำอยู่ที่ขอบ bezel ด้วย ก็ค่อนข้างที่จะนุ่มมือนะครับผมหมุนเกินไปนี่ครับหมุนตรงนี้ก็ได้ครับนี่ครับผม สี rose gold ค่อนข้างที่จะสวยครับสำหรับใครที่ต้องการความแบบเขาเรียกว่าหรูหรา ออกแนวแบบ Richard Mille อะไรประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำตัวพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วไซส์เนี่ยไม่ต้องกลัวครับไซส์ข้อมือสัก6นิ้วผมว่าใส่ได้เพราะว่านาฬิกาสไตล์แบบ skeleton แบบนี้นะครับผมควรจะใส่ใหญ่ๆนิดนึงให้มันดูเด่นนะครับให้มันเห็นหน้าปัดข้างในว่ามันแบบโชว์เครื่องโชว์กลไกภายในนะครับ นี่ครับผมสวยงามครับผมเครื่องก็เครื่องมาตรฐานด้วย NS 70นะครับของทางไซโก้เลยนะครับผมก็ service ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วแล้วก็ไว้ใจได้นะครับเครื่องพวกนี้ไม่ใช่เครื่องจีนนะครับ ก็แนะนำนะครับ2เรือนนี้ท่านไหนที่สนใจราคารู้สึกว่าอยู่เท่ากันทั้งคู่นะครับอยู่ที่ 19,500 บาทตอนนี้ที่ร้านเหลืออยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากการจองจากล็อตแรกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็แวะเข้ามาชมกันได้นะครับผมอย่างที่บอกครับผมมีโปรโมชั่นผ่อน 0% ต่างๆนานานะครับผมแล้วก็ส่วนลดก็ลองถามเข้ามาได้นะครับค่อนข้างที่สวยมากแนะนำเลยนะครับตัวนี้สวยครับไม่เหมือนกับตัวอื่นที่เคยทำก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแล้วเป็นครั้งแรกที่แบรนด์เขามาใช้เครื่องตัว NS 70ด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Shark Master ตัวใหม่ในตระกูล Skeleton ครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากเลยทีเดียว